ดย่อย หรือแยกเป็นชนิดใหม่ได้สายพันธุ์ทั่วไป Resident ส่วนใหญ่อาศัยอยู่มากในแถบชายฝั่งบริเวณตะวันออกเฉียงเหนือของมหาสมุทรแปซิฟิกส่วนมากจะล่าปลาเป็นหลักบางครั้งก็ล่าหมึกบ้างอยู่รวมกันเป็นกลุ่มอย่างเหนียวแน่นและซับซ้อนเป็นรูปแบบทางสังคมที่มีตัวเมียเป็นจ่าฝูงเรียกว่า matriarch ตัวเมียของสายพันธุ์นี้มีครีบด้านข้างโค้งมน พบเห็นได้บ่อยครั้งแถบบริติชโคลัมเบียและตอนใต้ของ阿拉สกานักวิทยาศาสตร์ได้ทำการศึกษาอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อาศัยอยู่ในทะเลนักวิจัยสามารถระบุวาฬเพชฌฆาตกว่า 300 ตัวได้ในช่วง 30 ปี และได้ตั้งชื่อให้เข้ากับกลุ่มที่มันอาศัยพร้อมทั้งมอบหมายเลขให้ด้วย สายพันธุ์อพยพ Transient พวกนี้จะล่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเป็นหลักไม่กินปลาอาศัยในแถบตอนใต้ของ阿拉สกาส่วนมากอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเล็กๆประมาณ 2-6 ตัวไม่อยู่รวมในกลุ่มครอบครัวตลอดเวลาตัวเมียมีครีบที่ค่อนข้างจะเป็นรูปสามเหลี่ยมฝูงของมันจะเดินทางไปทั่วโดยไม่มีเป้าหมายที่แน่ชัดอาจจะพบเห็นได้บางที่หรือไม่พบเห็นเลยหรือ